สวัสดีครับพบกับผม KeandeeProgame นะครับผมสู้นี้ครับเราอยู่กับเกม Roblox กับเราที่ชื่อว่า All Star Tower Defense เหมือนจะเล่นเยอะไปหน่อยแล้วนะ แต่ว่าคือว่า ผมเนี่ยไม่ค่อยว่างนะครับผมถึงจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์แต่ว่าผมต้องกลับไปบ้านหลักของผมนั่นเองนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับผมเพราะลงคลิปไม่ได้นั่นเองครับ ไม่มีเวลาลงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมคือที่ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาลงครับ คือพื้นที่ไม่อำนวยต่อการลง ก็คือไม่มีเวลาในการทำเหมาะสำหรับการลงนั่นเองนะครับ แต่ผมก็ได้คิดคอนเทนต์ของคลิปของพรุ่งนี้ไว้แล้วนะครับผม ซึ่งความจริงวันนี้ก็คือพรุ่งนี้แหละ แต่ผมก็จะคิดว่าเป็นวันนี้ไปก่อนเพราะว่านี่คือตอน เที่ยงคืนจวนตีหนึ่งนั่นเอง ผมก็ทำมันจนสำเร็จจนได้ครับทุกคน นี่ครับ ซาสึเกะ5ดาว ถึงเกมนี้จะชื่อว่าโคสุเกะ นั่นเองครับผม มาเรามากดกันเลยจะได้ไม่เสียนาฬิกา เสียเวลา นั่นแหละ คือมันไม่หาหรอก แต่ว่า แก้เหงาครับทุกคน โอเคมาเราจะมากดกันเลยนะ3 2 1 1 1บึ้ม ผมได้เรียบร้อยครับผมคือซาสึเกะ5ดาวนะ ถ้าคุณอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ All Star เนี่ย ก็บอกผมมาได้เลยนะทุกคน คือตอนนี้ผมกำลังมี สิ่ง คือผมกำลังคิดว่าผมเนี่ยจะทำ ลง Infinite Mode ให้ติดบอร์ดนั่นเอง แต่เขาบอกว่าต้องติดบอร์ด30 วัน แล้วติดบอร์ด30 วันนี่มันทำ คือสมมติว่าถ้าเวลาในบอร์ดเหลือ29 วันนี้ผมก็ไม่ได้เหรอ หรือยังไง งง โอเคทุกคน หรือว่าต้องรวม30 วัน ก็ไม่รู้ โอเคทุกคนวันนี้เราก็ขอเอาไว้ เพียงเท่านี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง KeandeeProgame นะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย